สวัสดีค่ะต่ายแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะ วันนี้ต่ายพาทุกท่านมาชมเรือนราชาวดีค่ะ เรือนราชาวดีแปลนนี้ค่ะ จะเหมือนกับแบบแปลนของเรือนราชาวดี Ep2 ค่ะ จะมีเรือนยกสูง 1 เรือน เรือนที่เป็นความสูง 1 เมตร บันได 5 ขั้น 2 เรือน และมีทางเชื่อมเป็นศาลาแปดเหลี่ยมค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมความงามภายในกันค่ะ ไปเลยค่ะ ตำแหน่งทางขึ้นตัวเรือนค่ะ จะอยู่ตำแหน่งของตัวเรือนกลางค่ะ ซึ่งเป็นเรือนที่มีความสูง 1 เมตร บันได 5 ขั้นค่ะ มีหลังคาคุมบันไดสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ติดตั้งประตูทางเข้าค่ะ เป็นประตูบานเลื่อนคู่สวยๆเก๋ๆแบบนี้ค่ะ เข้ามาด้านในค่ะ ก็จะพบกับในส่วนของตัวห้องโถงด้านหน้าของตัวห้องนอนของเรือนนี้ค่ะ จะมีขนาดอยู่ที่2เมตร50คูณ4เมตรค่ะ ในส่วนของห้องด้านหน้าในโซนด้านในห้องนอนค่ะ จะมีขนาดอยู่ที่ 4 เมตรคูณ4เมตร50ค่ะ มีหน้าต่างด้านข้างนะคะ เพื่อรับแสงรับลมค่ะ ตัวฝ้าค่ะติดตั้งเป็นฝ้าหลุมยกขอบค่ะ สวยแบบนี้เลยค่ะ อยากจะได้มุมหน้าต่างตรงไหนก็มาดีไซน์กับเราได้เลยค่ะ ในส่วนของโซนห้องน้ำในห้องนอนนี้ค่ะ จะมีขนาดอยู่ที่เมตร50คูณเมตร80ค่ะ ก็ติดตั้งเป็นงานปูกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังครึ่งไม้นะคะฝ้าติดตั้งเป็นฝ้าไม้ค่ะ ติดอุปกรณ์ชุดสุขภัณฑ์เรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ ถัดมาในโซนของทางขึ้นตัวเรือนชั้นบนนะคะ ก็จะมีตัวช่องแสงด้านข้างแบบนี้ค่ะ เพื่อจะรับแสงให้มาในโซนของตัวบันไดค่ะ ติดตั้งเป็นบานเลื่อนค่ะ เพื่อจะกั้นบริเวณบันไดและตัวห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นชั้นบนค่ะ ตอนนี้ก็ ติดฝ้าเป็นฝ้าไม้สวยงามค่ะ ด้านหน้าติดเป็นช่องหน้าต่าง และก็ด้านข้างติดเป็นช่องหน้าต่างนะคะ เพื่อจะรับแสงรับลมค่ะ ติดตั้งเป็นตัวบานเลื่อนค่ะ กั้นระหว่างตัวห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะ ระหว่างด้านหน้ากับด้านในค่ะ เพื่อกั้นในโซนของห้องนั่งเล่นและห้องนอนเป็นสัดส่วนค่ะ ตัวฝ้าค่ะก็ดีไซน์สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ ตัวห้องนอนห้องนี้ค่ะ จะมีขนาดอยู่ที่ 4 เมตรคูณ5เมตร50ค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าห้องน้ำค่ะ จะมีพื้นที่ที่เราจะใช้ติดตั้งเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ลูกค้าก็ให้ออกแบบดีไซน์เป็นตู้เสื้อผ้าบริเวณหน้าห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำในห้องนี้ค่ะ ขนาดเดียวกันค่ะ ก็คือเมตร50คูณเมตร80ค่ะ ติดตั้งอุปกรณ์พร้อมใช้งานแล้วเช่นเดียวกันค่ะ อยากจะได้เป็นห้องน้ำไม้ห้องน้ำปูนก็มาออกแบบดีไซน์กับแสงชัยรุ่งเรืองได้เลยนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งโซนค่ะ เปิดประตูเลื่อนด้านข้างออกมาค่ะ จะเป็นทางเชื่อมมาที่ตัวศาลาแปดเหลี่ยมค่ะ ซึ่งเป็นอีกจุดค่ะที่เราออกแบบดีไซน์ให้เป็นจุดไว้สำหรับนั่งรับแขก นั่งรับลมชมวิว หรือว่าจะเป็นมุม enjoy ของบุคคลในครอบครัวค่ะ ตัวศาลาแปดเหลี่ยมนี้ค่ะ ก็จะติดตั้งฝ้าเป็นทรงแปดเหลี่ยมเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงามเพิ่มเสน่ห์ให้กับโซนนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการติดตั้งตัวบันไดค่ะ ไว้ทางด้านหน้าและด้านหลังค่ะ เพื่อจะสะดวกและง่ายแก่การขึ้นลงค่ะ ถัดมาด้านข้างค่ะ เป็นตัวเรือนอีกหนึ่งเรือนค่ะ ด้านหน้าค่ะก็จะเป็นในโซนของห้อง private ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งเล่นหรือมุมรับแขกค่ะ ขนาด2เมตร50คูณ4เมตร ตัวเรือนของเราค่ะจะเป็นตัวเรือนไม้สักกุผนัง2ชั้นค่ะ เป็นงานไม้ใหม่อบแห้งเข้าลิ้นไม้ ลูกค้าสามารถที่จะเลือกเฉดสีในการตกแต่งตัวเรือนของเราได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดค่ะ ต้องการที่จะติดตั้งเครื่องปรับอากาศค่ะ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ว่าความเย็นจะเล็ดลอดออกไปด้านนอกค่ะ โดยการที่เราติดตั้งเป็นผนัง2ชั้น และเป็นฝาเข้าลิ้นค่ะ ก็จะหมดกังวลในเรื่องนี้ค่ะ รวมถึงหากว่าต้องการที่จะเปิดหน้าต่างเพื่อจะรับลมเย็นๆจากด้านนอกค่ะ ก็สบายเลยค่ะ เพราะบ้านไม้ไม่อมความร้อนค่ะ ตัวโครงหลังคาค่ะ เป็นงานโครงเหล็กมุงด้วยหลังคา single roof ค่ะ ในจุดอับสายตานะคะ ลูกค้าก็หมดกังวลได้เลยค่ะ ว่าจะมีตัวแมลงไปกัดแทะงานโครงสร้างของคุณค่ะ พร้อมด้วยงานเดินระบบน้ำระบบไฟแบบมาตรฐานค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทร 0846646514 หรือแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ID Line @s459 ค่ะ สามารถชมรูปแบบบ้านอื่นๆ และผลงานเพิ่มเติมได้จากช่อง YouTube Facebook และ TikTok แสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองได้เลยค่ะ